บรรหารศิลปอาชานะคะ เกิดปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
นะคะแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะหนึ่งปีสี่เดือนซึ่งไม่ได้ยาวมากนักนะคะ
ครับ
แต่เรากลับจดจำบุคลิกภาพของ ใช้คำว่าบิ๊กเติ้งใช่ไหมคะเอ่อเติ้งเสี่ยวหานอย่างเงี้ยนะคะ
เติ้งเสี่ยวหาน หรือบางคนอาจจะเรียกบิ๊กเติ้งหรือเติ้งเสี่ยวหานเพราะว่ารูปลักษณ์เนี่ยไปละไม้คล้ายกับท่านประธานาธิบดีของประเทศจีนไงเติ้งเสี่ยวผิง
ค่ะ เติ้งเสี่ยวผิงอืม
นั่นแหละครับคล้ายๆกันเลย
ค่ะ
อืม
ก็เป็นคนสุพรรณบุรีนะคะ
ครับ
มีบุตรสามคนนะคะคุณกาญจนาคุณปาริชาติแล้วก็คุณวราวุฒิศิลปอาชาค่ะท่านก็จบประถมที่สุพรรณนะคะแล้วก็เข้ากรุงเทพมาเรียนมัธยมที่โรงเรียนวัฒนศิลป์วิทยาลัยนะคะแต่ว่าต้องหยุดเรียนไปเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่สองก็ไปทำงานกับพี่ชายแล้วตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นของตัวเองเป็นตัวแทนจำหน่ายคลอรีนให้กับการประปาส่วนภูมิภาคจนมีฐานะร่ำรวยขึ้นจากนั้นก็เข้าสู่วงการเมืองแล้วก็เรียนต่อนะคะทั้งที่อายุมากแล้วก็เรียนปริญญาตรี
อืม ครับ อืม ครับ อืม เดี๋ยว ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูภาพนี้ชัดๆอีกทีนะฮะที่นั่งแถลงข่าวอ๋อ
นะคะที่ราม แต่ภาพไม่ชัดนะ
คือไม่ไม่คือ บังเอิญเร็วไป
อ๋อค่ะ
คือ เอ่อ นี่นี่นี่นะฮะตอนที่
นี่วันที่ วันที่รับตำแหน่งนายกนะคะ
ครับ โอ้ดู
โอ้ปีไหนเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะ
สอง ค่ะสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
คุณอำนวย เออนี่เห็นอยู่ในภาพนะฮะ
ค่ะ
คุณบุญชูตรีทองผมพอจะจำได้
นะคะ ค่ะ สมัยนั้นคุณกำภูยังอยู่ที่สภา
โอ้เป็นนักข่าวอยู่ที่ทำเนียบอยู่ที่สภา
ทำเนียบนะคะ
ครับ
อืม
ตรงที่แถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นโต๊ะมีคุณบรรหารมีพลอากาศเอกสมบุญละหงด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีน้องชายอยู่คนหนึ่งนะฮะเป็นรัฐมนตรี อาจารย์ชุมพลศิลปอาชา
ค่ะ
อาจารย์ชุมพลนี่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ นะคะ
อืม
ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาททางการเมืองนะคะในบางสมัยเนี่ยถึงขั้นต้องจับตามมาที่พรรคของท่านบรรหารเลยนะคะเพราะว่าเป็นตัวแปรสำคัญทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งใช่ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างภาพตอนที่ประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งเมื่อปี
พรรคขนาดกลาง
ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะคะหรืออีกหลายๆเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องมุ่งไปที่บ้านจรัญสนิทวงศ์เพื่อที่จะรอคำตอบนะคะว่าทิศทางของพรรคจะเป็นยังไงจะได้รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะคะ
ครับ เช้าวันนี้เนี่ยโลกออนไลน์ทั้ง Twitter ทั้ง Facebook นะครับก็มีการโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของคุณบรรหารศิลปอาชานะครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับประชาชนทั่วไปนะฮะรวมทั้ง อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่านับเป็นความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ตั้งแต่รู้จัก กับคุณบรรหารมาหลายปีคุณบรรหารเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักน่านับถือของทุกคนเป็นกันเองและย้ำว่าคุณบรรหารนั้นเป็นคนที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศและความเจริญให้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีมากนี่เป็นต้นนะครับนี่นะฮะ